สวัสดีครับ อัฐพล ห้วยไชย นักกิจกรรมบำบัด จากงานเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการคัดกรองภาวะกลืนลำบาก ด้วยวิธีการทดสอบการกลืนด้วยน้ำเปล่า หรือ Water Swallowing Test อุปกรณ์ในการประเมินมีดังนี้ หนึ่ง น้ำเปล่า สอง แก้วน้ำ สาม ไซริงค์ สิบ ซีซี step หนึ่ง การประเมินความพร้อมของผู้ป่วยก่อนเริ่มกลืน หนึ่ง ระดับความรู้สึกตัวดี สอง สามารถควบคุมศีรษะในท่านั่งทรงตัวตรง หกสิบถึงเก้าสิบ องศา ได้นาน สิบห้า นาที สาม สามารถทำตามคำสั่งได้อย่างน้อยหนึ่งอย่าง สี่ สามารถกลืนน้ำลายได้ ถ้าผ่านทั้ง สี่ ข้อให้ทำการประเมินขั้นต่อไป ถ้าไม่ผ่านเพียงหนึ่งข้อให้หยุดการประเมิน step สอง การทดสอบด้วยการกลืนน้ำเปล่า ใช้ไซริงค์ดูดน้ำปริมาณ ห้า ซีซี ดันน้ำลงใต้ลิ้นของผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยค่อยๆกลืน ให้ทดสอบจากไซริงค์ทั้งหมด สาม ครั้ง ถ้าผ่านให้ผู้ป่วยดื่มน้ำจากแก้วปริมาณ ห้าสิบ ซีซี ในระหว่างการทดสอบหากมีอาการข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไอหรือสำลัก สอง ผู้ป่วยเหนื่อยหายใจเร็วขึ้นหรือมีค่าออกซิเจนแซตลดลงมากกว่าหรือเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ สาม ให้ผู้ป่วยออกเสียง อา หากมีเสียงเปลี่ยนหรือเสียงเครือน้ำให้หยุดการทดสอบ step สาม การทดสอบโดยการกลืนอาหาร หากผู้ป่วยผ่านการทดสอบการกลืนน้ำ ให้ผู้ป่วยทดสอบการกลืนอาหารต่อ โดยเริ่มจากโจ๊กหรืออาหารที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย หากขณะกลืนอาหาร ถ้าผู้ป่วยมีอาการผิดปกติดัง สาม ข้อข้างต้น ให้หยุดการประเมินทันที หรือปรับชนิดอาหารให้ง่ายต่อการกลืนมากขึ้น หากผู้ป่วยไม่สามารถกลืนน้ำหรืออาหารได้ ให้รายงานแพทย์เจ้าของไข้เพื่อส่งปรึกษาฟื้นฟูการกลืนต่อไปครับ